พาไปเล่นน้ำค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าร้อนแบบนี้หลายคนก็อยากจะพักผ่อนด้วยการเล่นน้ำนะคะคุณยุทธยาตุ้มมีค่ะพาเราไปที่ลำโดมน้อยอำเภอสิรินธรนะคะไปเล่นน้ำท่ามกลางบรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์ติดตามกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
แม้อากาศประเทศไทยจะร้อนขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวครับ วันนี้ผมพาไปหาที่คลายร้อนท่ามกลางลำน้ำแวดล้อมด้วยธรรมชาติ ล่องแพกันที่ลำโดมน้อย อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่ชาวบ้านเขาทำเป็นกลุ่มล่องแพเชิงอนุรักษ์ท้ายเขื่อนสิรินธร บ้านโนนหินกอง ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับเกษตรอำเภอเรียบร้อย โดยมีนายครีมอรสา ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนหินกอง นำพาลูกบ้านให้บริการล่องแพเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากแพสามลำ ปัจจุบันมี สิบห้า ลำ เพราะเริ่มได้รับความนิยมเมื่อต้นปีที่แล้วนี่เองครับ จนมีชาวบ้านและนายทุนกลุ่มอื่นๆ เริ่มทำบ้าง ปัจจุบันมีแพในลำโดมน้อยเกือบ หกสิบ ลำแล้ว เมื่อการท่องเที่ยวบูมมากขึ้น ก็ต้องจัดระเบียบให้คงสภาพความเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ
ว่าถ้าเกิดว่ามีจำนวนมากโดยไม่มีการจำกัดจำนวนหรือไม่มีการควบคุมกัน ให้ดีนะครับก็ทำให้สิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติที่สวยงามของเราซึ่งเป็นอาชีพของชาวบ้านเนี่ยสูญเสียไปตอนนี้เราตั้งคณะทำงานเพื่อบริหารจัดการเรื่อง ของจำนวนก็ดีเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวก็ดีเรื่องความปลอดภัยความสะอาด ก็ตรงนี้เราก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้ว
บริการล่องแพที่นี่ถูกใจนักท่องเที่ยวมากๆ เพราะสามารถนำอาหารไปประกอบรับประทานเองได้ โดยมีเตาถ่าน ถ้วย จาน ไว้ให้ครบเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เรามีแต่อาหารแบบ floor house พื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับกำนันครับ ลองแนะนำให้หน่อย
ก็จะมีกุ้งแม่น้ำค่ะ
อือหือ
ตัวโตๆนะคะ
กุ้งแม่น้ำคือแม่น้ำที่นี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เมนูที่สองก็จะมีแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้
โอ้โห
แกงหน่อไม้
โอ้โห อาหารแบบ
แกงหน่อไม้สดๆใช่ค่ะ
ของแซ่บอีสานเลยนะเนี่ย แล้วก็มีอะไรอีกครับ
นี่ลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดด้วย
ลาบเป็ด นะคะ อันนี้คือ ซุปหน่อไม้ส้ม
อือหือ
หน่อไม้ดองอะค่ะ
อันนี้กลิ่นหอมมาก
หอมมาก ไอ้นี่เมนูเด็ดสุดก็คือ
อันนี้เมนูเด็ดสุดด้วย
กุ้งเต้นนะคะ
เรียกว่ากุ้งโคโยตี้หรือกุ้งโคโยตี้หรือเปล่า
กุ้งโคโยตี้
มันจะเต้น
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
อาหารอีสานรสแซ่บกับบรรยากาศเย็นสบาย ช่วยเจริญอาหารได้ดีจริงๆครับ กินไปชมทิวทัศน์ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เสร็จแล้วก็ลงน้ำกันดีกว่า
โอ้โห เห็นน้ำในลำโดมน้อยนะครับ ใสสะอาด น่าเล่นมากๆ อดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่จะลงเล่นน้ำนะครับ ต้องดูเรื่องความปลอดภัย อย่างผมใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วก็ลงไปได้เลยครับ โอ้ย
ลำโดมน้อยเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนสิรินธรครับ เมื่อมีการเปิดเขื่อนระบายน้ำทำให้ไหลลงไปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน น้ำจึงใสสะอาดน่าลงไปเล่น โดยมีการจัดโซนที่น้ำไม่ลึกมาก ให้เล่นได้อย่างสบายใจ แม้แต่ในอำเภอยังอดใจไม่ไหว ขอลงไปสัมผัสบ้าง ก็มาสนุกจริงๆนี่ครับ กำนันหญิงเห็นแล้วก็ตามลงไปเช่นกัน อีกทั้งสองฝั่งน้ำระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร เป็นพื้นที่ป่าเฉลิมพระเกียรติกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือคือถ้ำใหญ่ที่เคยมีพระธุดงค์ปักกลดภาวนา ทำให้ได้ชมธรรมชาติสีเขียวสะอาดตา และรู้สึกสงบร่มเย็น เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ
ฝากทางผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับซึ่งถือว่าเป็นบ้านของเรา ก็ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำรวมทั้ง การการดำเนินการก็ต้องมีความยุติธรรมนะครับแล้วส่วนนักท่องเที่ยวเองนะครับก็ อย่าท่านก็ ช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้ ลูกหลานของท่านในอนาคตได้มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติสวยงามแบบนี้ต่อไปนะครับ
แพแต่ละลำขึ้นได้เต็มที่ ยี่สิบ คน จะมีเสื้อชูชีพ ยี่สิบ ตัว ต้องใส่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญนักท่องเที่ยวควรใส่ใจเรื่องความสะอาดในพื้นที่ ไม่ทำลายธรรมชาติ จะได้มีน้ำใสให้คนไทยได้เล่นคลายร้อนไปนานๆครับ